นานๆทีจะมี moment อย่างนี้นะคะตักบาตร ช่วงวันเสาร์นะพี่โบวันนี้มาทำอะไร
เออ วันนี้มีกิจกรรม
<laughs> อยากเห็นสภาพเมื่อตอนนี้ของพี่โบมากเลย
เป็นเรียกว่า เช้า6 โมง
อัน ฝดไฟ
6 โมงมาแบบโลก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 มาแบบหยิบกล้องลงมาเลย นะ ก็ ถ่าย นะครับก็ ตักบาตรนะครับ
ตักบาตรก่อนคือวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้ มีกิจกรรม ก็ ไม่มีอะไรวันนี้กิจกรรมอยู่บ้านไม่เป็นไม่ใช่กิจกรรมมันเป็น
อยู่บ้าน
อยู่บ้านกันอยู่แล้วทุกวัน แต่เราแค่อยากจะบอกว่า อยู่บ้านเนี่ยตั้งแต่เช้า
เสียงรถ พูดใหม่อีกรอบนึงว่าเมื่อกี้เป็นเสียงรถมอไซค์
เราจะบอกว่าอยู่บ้านอ่ะตั้งแต่เช้าเนี่ย6
อ่ะ
โมงเช้าที่เราเหยียบอยู่ตรงเนี้ย นะครับ จนถึงเนี่ยเรียกว่าอะไรนะจนถึงเย็นเลย
อือฮึ
ถึง6 โมงเย็นเนี่ย12 ชั่วโมงเนี่ย มีกิจกรรมอะไรให้เราทำหน้าบ้านบ้าง
กิจกรรมอะไรให้ทำหน้าบ้านบ้างเหรอ
ใช่กิจกรรม
คือ ง่ายๆเรา จะกินจะซื้อทั้งหมดทุกเจ้าที่
คือไม่ใช่จะกินมันไม่ใช่จะกินมันเป็นกิจกรรม
ผ่าน เอา พี่โบพูดเลยลูก
พูดหันหน้ามาส่องพี่โบแทนถัดมาก็เป็นหมายบอกว่าตอนนี้เรา จะทำว่า เราอยู่หน้าบ้านเนี่ยเรากักตัว14 วันเนี่ยอยู่หน้าบ้านที่บ้านเรานะบ้านเราที่อยู่เนี่ย
เออพูดเลยพูดมา แล้วไงต่อ
เราจะมาดูว่า ใน12 ชั่วโมงตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ยจนถึง6 โมงเย็น มีอะไรผ่านมาบ้าง
จริงๆอ่ะเราแค่อยากรู้ว่า วันหนึ่งใช่ไหมมันมีอะไรผ่านหน้าบ้านบ้างนะ
ทั้งวันเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย
อือฮึ
ในบ้านเราเนี่ยนะหลังจากนี้ เราจะมาดูว่าอยู่หน้าบ้านเรามีอะไรให้กินบ้าง เดี๋ยวมีอะไรให้ช็อปบ้าง นะครับต้องบอกก่อนต้องอธิบายก่อนว่าหมู่บ้าน บ้านที่ผมอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้านเปิดนะหลิน
อืม
ดูว่าหน้าบ้านเราเนี่ย มีอะไรที่แบบผ่านมาบ้าง มีอะไรบ้างที่ว่ามีอะไรให้กินมีอะไรให้ขาย เดี๋ยวเราอ่ะจะแวะทั้งกินทั้งซื้อทั้งขายหมดเลย ตั้งแต่6 โมงจนถึงเที่ยงเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้
3 hours later.
ตื่นยังเนี่ยนี่กี่โมงแล้ว นี่ดู
9 โมงแล้วเจ้า6 โมง9 โมง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย เปลี่ยนเสื้อผ้าลงมา
ไม่รู้เรื่อง
เปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาก็เดี๋ยวก็นั่งรอ เดี๋ยวรอ
สภาพก็เป็นอย่างเงี้ย
มื้อแรกอาจจะกินอะไรอ่ะ
พี่จะบอกว่าตอนเนี้ย9 โมงกว่าแล้วใช่ไหมโต๊ะยังว่างจ้า ยังไม่มีอะไรแบบท่าทีว่ามีอะไรมาแล้วดูป้ายระวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้ทุกคน จอดไหนนะ กินทุกเจ้าที่ขับผ่าน คืออะไร คือรถธรรมดาจอดมอง รู้ว่าตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้พี่โบก็จะกำลังแบบเหม่อ
จะมีอะไรผ่านหน้าบ้านเราบ้างเราจะมีชีวิตอยู่ยังไง เรา มันเหมือนเรากักตัวมาหลายวันแล้วอะเราก็แบบเบื่อเบื่อไม่ได้ออกไปไหนอะ
แต่ยังไม่ได้กินข้าวมื้อเช้าเลย9 โมงนะ
เราจะอยู่รอดเราจะอยู่รอดยังไงถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆมีอะไรไหมเรากินไหมถ้าเราเป็นคนโบราณแบบไม่มีแกร็บฟู้ดไม่มีแพนด้า
ตื่นมาตั้ง6 โมง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะเราจะอยู่หน้าบ้านโดยเราจะประทังชีวิตอยู่โดยที่เราไม่ออกไปไหนได้ไหม
คือตอนนี้9 โมงแล้วเราก็ยังไม่มีอะไรเข้าท้องเลยอ่ะเอาตรง
รอเนี่ย
เฮ้ย เหมือนอะไร
มายังมายัง
อ๋อ ลวด
อ๋อมุงลวด
มึงลวด
มุงลวด
กินไม่ได้พี่โบ
มุงลวดโอ้ย
มุงลวดนะครับมุงลวด
ได้ยิน สิ่งแรกที่ผ่านไปเมื่อกี้ได้ยินเสียงมุงลวด
กินมุงลวดไหมครับ โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง เอาเนสกาแฟครับง่วงๆอย่างงี้เป็นอะไร
โกโก้แล้วกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวโกโก้มาพี่ถ่าย
โกโก้หวานน้อยค่ะ
เหรียญนะบ้าง
อ้าวเมื่อกี้รถมันเขียนว่าอะไรโอเลี้ยงครับโอเลี้ยง <laughs> ก็เลยแบบเรียกว่าโอเลี้ยง
นี่
ชาดำเย็นนมเย็น
นี่เขามีเสียง
มาเร็วครับ โอเลี้ยง
โอเลี้ยงกาแฟชาเย็นนมเย็นมาแล้วครับ
นี่คือสิ่งแรกที่เราจะได้กินนะครับในเช้าวันนี้ที่เราอยู่บ้าน อันนี้คุณลุงมาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้แบบนมแบบโกโก้เย็นกาแฟนะโต๊ะช่วงเช้าๆเนาะ
เออใช่
เหมาะมาก
เท่าไหร่ครับสองอย่าง
50 บาทครับ
50 บาท
ไม่หวานนะ
กริ๊ง โดนไป50 บาท
50 บาทแรก
ปิ้ง
เราอยู่รอดละ
เรา จะลองแบบคำนวณดูไหมว่าทั้งวันเราเสียเงินไปกับค่าของกินเท่าไหร่
อ๋อนี่เราก็กิน
ตอนนี้ไป50 บาทแล้วนะหักปิ้ง
จ่ายก่อนเดี๋ยวลืม
นี่ไง
นี่ไง
ต่อเลยพี่โบ
หอยแมง
หอยแมงภู่เว้ยต่อเลย
3 โลร้อย
เอามา3 โลครับ
นี่
อันนี้คือเอาไปลวกกินได้เลย
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
เว้ยมา
3 โลร้อย
ขอบคุณค่ะ
มาพี่โบ
นี่เราได้แล้วหอยแมงภู่
3 โลร้อย3 โลร้อยหอยแมงภู่หอยแมงกลองเนื้ออ้วนดีหอยแมง
ระวังหอยบาดมือนะ
ผมบาดได้ด้วยเหรอดิ
บาดได้
ก็3 โลร้อยนะจะกินได้ ก็ดูสภาพนะก็
เดี๋ยวต้องมีตะแกรงอ่ะ พี่โบอันนี้แช่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปหยิบตะแกรงมา
เดี๋ยวต้องล้างก่อนล้างโคลนก่อน เดี๋ยวพี่โบจะล้างน้ำสัก2 รอบไว้ก่อนนะประมาณนี้ นะครับเพื่อให้มันสะอาดก่อนเนาะ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วกัน
ชิวๆนะวันนี้
ก็ชิวๆนะตอนนี้ก็มีแท็บเล็ตแล้วก็ อะไรอะเขาเรียกอะไร Nintendo Switch อะ
คือเราก็นั่งกันแบบเหมือนกับเก้าอี้ชายหาดอะรอ ก็คือจริงๆอะมันเขามีเรียกแหละแต่เรากลัวหลุดใช่ป่ะ เรานั่งรอใช่ป่ะ
ก็นั่งรอก่อนคือก่อนหน้านี้มันมีรถแบบผ่านฟิวฟิวไปเลยเราก็เรียกไม่ทันอะ
แล้วก็
ดักอย่างนี้เลย
จริงๆ
ไม่ช่วยอะไร
คือจริงๆเราไม่สนใจอะไรนะเราแค่ว่าเรารู้ว่าวันนี้จะมีอะไรกินบ้าง มันกับข้าวมายังหรือกับข้าวแต่เช้ายังไม่มายัง
ยังไม่มา
เดี๋ยวต้องรอรถกับข้าวเดี๋ยวเรารอดูว่าต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันมีอะไรครับวันนี้
เอาอะไรเอาไอติมเอาน้ำ
เอาไอติมด้วยเอาน้ำด้วย
ไอติมกะทิฮะ
ไอติมกะทิหลินเราอยู่รอดอีกแล้ว เอาไอติมกะทิ2 ถ้วย
ถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ครับ
เอาถ้วยเล็ก2 ถ้วยครับเอาน้ำอะไร
ของหวานอีกแล้ว
นี่ไงของหวานนี่ยังไม่มีของคาวเลย
หอยแมงภู่ยังไม่ได้กินเลย
หอยแมงภู่ยังกองไว้อยู่
ยังแช่อยู่เลย
นี่ดูหอยแมงภู่ยังอยู่เลย เป็นไงบ้างครับช่วงนี้โรคระบาดมาเป็นไงบ้างครับขายดีไหมครับ
ขายดีครับผม
ขายดีนะ happy happy เราจะอยู่รอดโดยการไม่ใช้แอปครับ ถ้าเราไม่ใช้นี่ครับพูดถึงแอปก็มาแล้วครับ foodpanda
แพนด้า
แต่เราไม่ต้องการครับเราต้องการแบบ หมดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหยิบตังค์ก่อน
แค่ละ10 บาทครับผม
90 บาทเอาลิมวางไว้ก่อนมาพี่วางบนโต๊ะให้มา
ไอติม3ใช่ป่ะ
ไอติม3แล้วก็น้ำอีก2
เป็น50ครับผม
50 บาท
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ไปพี่บอปิวไป50
นี่ดูดิโหมีไอติมนี่รีวิวไว้ มีไอติม
ถ้วยหนึ่งพี่บอลเอาไปแล้ว
มีไอติมมีชา แต่เช้ามายังไม่กินอะไรเลย
กินแต่น้ำ
นี่ไง
ไอติม
รอนี่หอยแมลงภู่ ตอนนี้ก็ 10:10 เราจะอยู่รอดโดยการที่เราจะกินของที่ผ่านหน้าบ้านของข้าวไม่ตกท้องเลย
ข้าวยังไม่ตกเลย คืออันนี้หลินไม่ต้องสั่งแก๊ปกับแพนด้าใช่ไหมล่ะ
ห้ามสั่งห้ามสั่ง
มาดูกันว่าของเขาจะได้มาช่วงกี่โมงนะ
นะหลินต้องลองดูนะโอเค อยู่รอดนะ
อืม
เดี๋ยวทนรอกันต่อไปเดี๋ยวนั่งรอกัน สับปะรด มาอีกแล้วครับรถ
มีมะม่วงสุกมีข้าวเหนียวมะละกอส้ม
เฮ้ย
ฝรั่งม่วงมัน
ข้าวเหนียว
เอามะม่วง
เฮ้ยคิดเหมือนกัน
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาข้าวเหนียวครับมะม่วง
เอ่อ
มะม่วงขายไงครับ
โล40โล35
คุณพี่ลืมใส่หน้ากากอ่ะดีใจมากจนลืมใส่หน้ากากโทษที
แล้วนะกัน
นี่ใส่หน้ากากก่อนลืม
180จ้า
เงินมีลูกค้าผมไม่จับเงินหลายรายแล้วนะโอนให้
อ๋อเหรอโอนด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้โอนแล้วนะไม่ต้องใช้เงินสด
โอ้ขนาดนี้ โอเคขอบคุณครับ
เผื่อแบบว่าโควิดติดผ่านเงิน
ขนาดนี้แล้วนะเอาโอเคขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เราอยู่นี่
180 บาทนะ180 บาท
เราจะอยู่รอดโดยไม่ใช้แอปกินข้าว
ไป
ไม่เต็ม
มาพี่โบไอติมต่อ
มีก็มีบางอันก็ไม่มี
เอาอะไรนะที่อิทิศอยู่ นี่แมกนัม
อันนี้หมดแล้วมีพวกนี้
เอาหมดแล้ว
เดี๋ยวสาม
อันนี้อร่อยกินแล้วแบบใหม่
ซากุระก็อยากกินแต่ไม่เป็นไร
แต่ว่า เอาอะไร
เอาอะไรดีนะ อันเนี้ยแบ็ค
แบคโฮจิชะ
ใช่แบ็คโคจิซ่าไม่มี
หมดเอาพี่โบอะไรเดี๋ยวหลินเลือกให้ไหม
มีพวกนี้
ของหลินนะหลินจะเอาที่มีเฉพาะรส เท่านั้นก็คือตัวเขาเขียนว่าขายที่สามล้อเท่านั้นถ้าเกิดคุณไปซื้อที่เซเว่น
ไม่มี
ไม่มีนะจ๊ะ
ของเอาครับหรือเอาอะไรหรืออะไร
เนี่ยแหละ
เอาที่ขาย300 มีอะไรบ้างนะ
ไอซี่ใช่ไหม
ครับไอซีโฟส
ไอซี่โฟร์
อย่างเดียวใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะแต่เขาเขียนไว้
ก็มีลาวาพวกนั้น
ลาวาเอาลาวาด้วยลาวาด้วย อะไรอีกไหมลิน
ไม่เอาแล้วโหกินกันสองคน
โอเคแค่นี้กิน2 คนเอาไป
50ครับ
50อ่ะ
อ่ะถึงคิวพี่โบอะไรนะทั้งหมดนี้50 บาทนะ
ครับ
ตั้งแต่เช้ามาเราจะซื้อของโดยไม่พึ่งแก๊ป
รู้ไหมตอนนี้ยังไม่มีของคาวเลยค่ะ
เราก็ได้อาหารและไอติม ตอนนี้เราเที่ยงครึ่งนะยังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กิน
ตอนนี้มีพี่พันธ์เนาะก็คนในบ้านนะก็ช่วยแปลงผลิตภัณฑ์นี้มาให้เรากิน
อือฮึ
นะครับก็เมื่อเช้าเราซื้อหอยมานะครับ3 โล 100เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้ละ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดจากบ้านเราเอง โอเค
เดี๋ยวเราลองกินดูก่อนพี่โบลองกินดูว่าแม่มัน
พี่ว่าชิมแทนหลินเลยหลินไม่กินหอย เป็นไงทะเลดีไหม
เหมือนได้ไปบางแสนพัทยา ไอติมก็กินละ ชาไข่มุกก็กินละ กาแฟก็กินละ
ไอติมกะทิอีก
โอ้โหกิน
ผลไม้ด้วย
ทุกอย่างตอนนี้เรารอว่ามันจะมีอะไรบ้างวันนี้มาของมาถามว่าเยอะไหมหลินวันนี้ก็เยอะนะ
ถือว่าเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าเราสั่งเยอะเพราะเนี่ย
มีผลไม้เดี๋ยวของข้าว
โอ้เดี๋ยวมันจะมีล็อตช่วงบ่ายอีกกับพี่โบเดี๋ยวให้พี่โบชิมลิ้มรสไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกล้องเล็ก
มีช่วงบ่ายนี้แบบเขาบอกว่าเยอะมากนะที่เรา
ช่วงบ่ายๆมันจะมาเรื่อย
สำรวจมา มีไก่ย่างมีกระเพาะปลามีเคฟมีผลไม้
ๆนะรอดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
นะเดี๋ยวรอบนี้เราขออนุญาตกินก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบบ่าย
เย่
ไว้เอาดอกไม้นมสดครับหรือเอาดอกไม้ละดอกไม้ธรรมดาหรือ
เชาเชาอ๋อกินกับพี่โบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องกินด้วยคนคนละชาม นมสดสองครับ เท่าไหร่ครับ
30ครับตก 15
โห สองถ้วย30นะ ของคาวยังไม่ตกถึงท้องเลยอ่ะเมื่อกี้คือหลินก็ไม่ได้ทานหอยด้วย
ตั้งแต่เช้ามา ราดนมแล้วตอนนี้
ไม่เคยกินอะไรที่แบบเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยพี่โบ โอเค
โอเค ได้
อ๋อ มีของคาวขายไหมคะ
โอเคไปแล้วครับเฉาก๊วยของเรา
แหม ขายดีนะคะ
ได้แล้วครับเฉาก๊วยนี่ก็เป็นเฉาก๊วยเจ้าประจำที่เรากินกันแบบเรียกว่าไงนะ
เละเทะอ่ะ
เรากินกันประจำมาก
เกือบทุกวันนะพี่โบก็สั่งนี่ก่อนหน้านั้นมาตอนเช้านะ
นี่วันนี้มาบ่าย
มาช่วงเช้า
เราสำรวจแล้วว่าน่าจะอยู่รอดได้แต่วันนี้ของข้าวไม่มีเลยยกจากหอยที่เราต้องไปต้มเอง เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเฉาก๊วยรสชาติเป็นไงเดี๋ยวลองดูกันไป
2 hours later.
พี่โบ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
จะบ่ายสองแล้วยังไม่มีอะไรตกท้องเลย
ไม่มีอะไรตกท้องอะไรหมายถึงไม่มีของคาวตกท้อง
ของคาวยังไม่มาเลย
พี่โบก็นั่งเล่นเกม
นั่งรออย่างไร้ความหวัง
เนาะ ที่แบบกองลายล้อมนี่ก็ยังกินไม่ได้ <laughs> มีแต่ของหวาน โอเคเดี๋ยวรอดูต่อไปนะพี่โบ
ใช่เดี๋ยวเรารอดู
ซอยเรามีขายอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีอย่างนี้ อะไรที่แบบปลูกแล้วตายยากครับ
ปลูกแล้วตายยาก ต้องเป็นสนอ่ะ
ไหนครับไหนตัวไหน
เนี่ยสนตะเพียนทองอ่ะ
อ๋ออันนี้อะไรนะ
สน
สนเหรอครับอ๋อ
ครับสนตะเพียนทอง
มันก็จะทนหน่อยใช่ป่ะ
ทนหน่อยนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
80 บาท
ฮะ
เขาบอกว่าทน
ต้น
เดี๋ยวนะโดนต้นไม้ด้วยเหรอ
อันนี้คือรดน้ำ
ก็รดน้ำวันเว้นวัน
วันเป็นวัน
ใช่
อ๋อแค่นั้นเอง
อย่างนั้นแหละ
รดทุกวันเป็นไรบ้างครับ
มันก็ตายดิ
อ๋อต้องวันเป็นวันด้วย
<laughs>
น้ำเยอะมันก็เรียบร้อยเลย
อ๋อเรียบร้อยโอเคครับผม
แบบนึง
มันอยู่จุดที่เราได้มีต้นไม้เห็นว่าบอกแล้วอยู่หน้าบ้านเราก็ไม่ได้ทำ
เอออันนี้เราของคาวหลิน แล้ว
นี่เราก็ผ่านมา2:30แล้ว
จะเป็นลมแล้วเนี่ยโอ้
ได้แค่หอย
เบาหวานขึ้น
มาอันหนึ่งแต่ตอนนี้เราได้ต้นไม้แล้วเห็นไหมเรามี shopping mall ผ่านมาหน้าบ้านหลินลองดูสิเห็นไหม สปาอยู่หน้าบ้าน
ก่อนหน้านี้มีอะไรอะลวดมาอีก รู้เปล่าว่าไอติมวอลมา2 คัน
เหรอ
เออแต่หลินกินไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยนะพี่โบตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ตั้งชื่อให้น้องป่ะ
ชื่อโควิด
ฮะทำไม ชื่ออะไรนะ
ชื่อโควิด
ทำไมถึงชื่อโควิด
มาวันโควิด
อ๋อ
นี่ดู
น้องโควิดจะรอดไหมวะเนี่ย ไก่ย่างมาแล้ว รอมาต้องนาน จะเย็นแล้วจ้าแม่จ๋า
เฮ้ยมา
ไก่ย่าง
ดี
ไก่ย่าง
เลยพรวางไว้ก่อน
ไก่ย่างมาแล้ว
ไอ้ ไม่มีอะไร
เขารู้ใช่ไหมว่าเรารออยู่
รออยู่
มาแล้วโอ้ยนี่ซูมแบบความไก่แบบ
เหมาหมด
โอเค
เหลืออยู่แค่นี้5 ไม้
ห้าไม้ขายดีขายดีใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
โอ้โหหมดแล้วเหรอ
100 บาท
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรมา
กินไหมล่ะผลไม้ข้างหน้าเซเว่น
อะไรก็
ไปคันหนึ่งแล้ว
ไม่ได้แล้วอันนี้
อันนี้เขาเรียกแล้ว
เอาฝรั่งครับฝรั่งขายไงครับฝรั่งไอ้แค่บวย เอา2 ลูก
เท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาท มะพร้าวเจาะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยเอาไป
มาแล้ว น้ำแข็งใสทุกสี10 บาทมีเฉาก๊วยด้วย
รอมานานแล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่
แต่ของหวานนี่เยอะนะ
เยอะไปหน่อย
โอ้นี่สรุปนี่หลายอย่าง
ถ้าเกิดหลายวันก็จะเบาหวานหน่อย
อันนี้ของพี่โบนะอ่ะขอบคุณนะครับ
Many hours later.
ตอนนี้เวลาจะอีก10 นาที 6 โมงเย็น
ห่อข้าวต้มจากไส้กล้วยใส่ถั่วดำจ้ะ
เอาจ้ะ
ปิดคลิปพอดีเลย
เอาจ้ะ
เอา
ปิดจะบอก
เราจะปิดแล้วเอา
เอาจ้ะ เอาจ้ะ
เราจะปิดคลิป มาสุดท้ายอาศัยหน้ากากกันก่อนจะปิดคลิปแล้วคือแบบหมดแล้วเพราะเรากะว่าจะมา6 โมงปิด เพิ่งมา
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
60 บาทลูก
60 บาทครับนี่
60 บาท
60 บาทครับ
60 บาทสุดท้ายเย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ภารกิจก็ลุล่วงนะก็ตั้งแต่เช้าจนเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปตรงนี้แล้วกัน
ประมาณ11ล้านอะ
ก็นะ
11ล้านได้
เราซื้อทุกอย่างเลยนะแม้แต่ต้นไม้โควิดของเราก็ยังซื้อนะเขาชื่อ
ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วโอเคก็นะ
ก็
สนุกไหมพี่โบวันนี้ทั้งวัน
มาสีอย่างเดียวมันร้อนนะข้างนอกร้อน
อบมาก
ร้อนร้อนมากวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยหุย
อย่าลืมนะครับอย่างแรกเลยกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
<laughs> คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าชอบร้านไหนชอบทานอะไรนะปกติทานอะไรบ้างมาแชร์เรื่องราวตัวเองกันนะ
แล้วอย่าง สำคัญที่สุดเลย
อือฮึ
ขอเลยช่วยกันดูหน่อย
ก็นั่นแหละ
ให้เป็นวิวกำลังใจหน่อย
ขอคอมเมนต์กำลังใจแล้วขอถูกใจกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาว่ากันแล้ววันนี้นะครับก็ทรมานกันมากพอแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย